เติมความมั่งคั่งง่ายๆด้วยสิ่งนี้ ไม่ว่าคุณจะรู้สึกว่าคุณไม่เหลืออะไรเลย ไม่ว่าจะเป็นเงินทอง เป็นบ้าน เป็นรถ เป็นทรัพย์สินต่างๆ เป็นผู้คนที่คุณรัก หรืออาจจะเป็นความสำเร็จในหน้าที่การงาน เป็นอะไรต่างๆก็ตาม ที่มันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่เหลืออะไร คุณไม่เหลือใคร และคุณโดดเดี่ยว โค้ชจะมาแนะนำวิธีที่สามารถเติมความมั่งคั่งและอุดมสมบูรณ์ได้ก่อนอื่นเลยต้องบอกก่อนว่าความรู้สึกที่ไม่เหลืออะไร ไม่เหลือใคร หรือแม้กระทั่งความรู้สึกที่ขาดแคลน ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันคือสิ่งที่เกิดจากสภาวะภายในก่อนทั้งสิ้นค่ะ สภาวะภายในรู้สึกว่าเราขาดแคลน ไม่ว่าจะเป็นขาดแคลนเรื่องเงิน เรื่องอะไรต่างๆก็ตาม วิธีการเติมความมั่งคั่ง มันไม่ใช่เริ่มจากการที่เติมทรัพย์สินเงินทอง หรือว่าเติมวัตถุภายนอกที่เรามองเห็นได้ด้วยตาเนื้อ แต่เราจะต้องเริ่มเติมความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์จากภายในจิตใจของเราก่อนค่ะ และวิธีการเติมความมั่งคั่งในจิตใจนะคะ ง่ายๆเลย ด้วยการที่คุณหันตัวเองค่ะ เข้าหาธรรมชาติ จะเห็นได้นะคะว่าในฉากของโค้ชเนี่ยเป็นทะเล ดังนั้นทุกครั้งที่เราเอาตัวเองเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งหรือไปกลมกลืนกับธรรมชาติ นั่นคือการที่เราเนี่ยได้เติมพลังและเติมความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มาสู่ชีวิตและมาสู่สภาวะจิตของเราเรียบร้อยแล้ว ทำไมโค้ชถึงบอกว่าเราสามารถเติมความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ด้วยการที่เข้าหาธรรมชาติ นั่นเป็นเพราะธรรมชาติเป็นสิ่งที่มากมายอุดมสมบูรณ์และเหลือเฟือ คุณจะเห็นได้ว่าทรายข้างหลังของโค้ชเนี่ยไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีมันก็ยังคงอยู่ และมันก็มีมากมายเหลือเฟือให้กับคนได้ทุกๆคน เพราะธรรมชาติที่สวยงามถูกสร้างจากพระผู้สร้าง ซึ่งเป็นพระผู้สร้างเดียวกันกับสร้างธรรมชาติน้อยใหญ่ในโลกใบนี้ และสร้างเราทุกคนขึ้นมา ดังนั้นนะคะ ทรายหรือแม้กระทั่งทะเลไม่เคยหายไปไหน เกลียวคลื่นที่ยังคงมี ไม่ว่าจะผ่านไปกี่สิบปีก็ยังคงมีไว้สำหรับเราเหมือนเดิม ดังนั้นนะคะ การที่จิตใจของเราพร่อง จิตใจของเราเนี่ยมีแต่ความขาดแคลน เพราะเอาจิตของตัวเองเนี่ยไปโฟกัสกับภาพภายนอก ไม่ว่าจะเป็นเงินทอง เป็นความสำเร็จ หรือเป็นผู้คนต่างๆ ที่ตาเนื้อของเราเห็น แต่ถ้าคุณอยากจะเพิ่มความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์เนี่ย เราต้องเริ่มจากการสร้างสภาวะภายในก่อน นั่นคือเติมความขาดแคลนที่อยู่ภายในด้วยความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ และการเติมความมั่งคั่งไม่จำเป็นที่จะต้องเติมด้วยทรัพย์สินเงินทอง เราสามารถมีวิธีเติมได้ง่ายๆ เหมือนกับเป็นวิธีการชาร์จพลังได้แบบง่ายๆ ด้วยการหันตัวเองเข้าหาธรรมชาติที่สวยงาม พระอาทิตย์ยังคงขึ้นตอนเช้า แล้วก็ตกในตอนเย็น เป็นอย่างนี้ทุกๆวัน ดังนั้นนะคะ ไม่ว่าคุณจะเคยผ่านอะไรมา ไม่ว่าคุณจะเจอกับสภาวะที่คุณไม่เหลืออะไรเลย แต่โปรดจงจำเอาไว้นะคะว่า ทุกครั้งที่พระอาทิตย์ขึ้น นั่นเป็นสัญญาณว่าคุณสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ทุกวัน และการที่เราสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ คุณจะต้องหาวิธีค่ะในการชาร์จพลังตัวเอง ดึงจิตของคุณให้ขึ้นมา ไม่ว่าคุณจะไม่เหลืออะไรเลย จงหันเข้าหาธรรมชาติ เพราะไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ เป็นผืนทราย หรือแม้กระทั่งเป็นทะเล ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ทุกสิ่งทุกอย่างตามธรรมชาติ มีมากมายเหลือเฟือ และพร้อมที่จะให้คุณได้เสมอค่ะ นี่คือวิธีการชาร์จพลัง และชาร์จความอุดมสมบูรณ์ได้ง่ายๆ คุณจะสังเกตได้ค่ะว่าในการที่คุณเนี่ยเอาตัวเองเข้าหาธรรมชาติ ไม่ต้องมาพูดคุยกับใคร แค่นั่งมองทะเล นั่งมองธรรมชาติ คุณก็จะรู้สึกอิ่มเอิบใจแล้วก็มีความสุขแล้ว และนี่คือการสร้างสภาวะความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ค่ะ อย่าลืมนะคะว่าโลกภายในสร้างสรรค์โลกภายนอก เมื่อคุณสามารถเติมเต็มความขาดแคลนในจิตใจ ให้กลายเป็นความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ อะไรก็ได้ที่เพิ่มมากขึ้นไปเรื่อยๆ สิ่งที่ปรากฏเกิดตรงหน้าของคุณ ไม่ว่าจะเป็นอะไรต่างๆก็ตาม จะมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ตามไปด้วย นั่นเป็นเพราะกลไกของธรรมชาติ หรือที่เรียกว่ากฎของแรงดึงดูด ที่จิตใต้สำนึก เขาจะดึงดูด ถ้าเราอยากได้อะไรที่มันดีๆ ถ้าเราอยากได้ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ เราต้องส่งออกความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ออกจากใจของเรา ออกจากสภาวะจิตของเราค่ะ และนี่แหละค่ะคือการชาร์จพลังและชาร์จความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ได้อย่างง่ายที่สุด แล้วก็ประหยัดมากที่สุดด้วยค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะที่ Facebook และ YouTube ค่ะ ชื่อ โค้ชเวอร์ดี้ สอนคิดดีทวีผลลัพธ์ และทางช่องทาง YouTube นะคะ อย่าลืมกด Subscribe และสั่นกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย